สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เอาแผงขึ้นนะครับซีแผงโซลาร์เซลล์เนาะขึ้นไปวางไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เพื่อ
บ่ถือบ่
ทำเป็นร่มด้วยนะครับ เอฟ ซี
โอ้เสียมีพุ่น
เอาเอาตัวเบี้ยเนี่ยตัวผู้นี่เอาตัวนี้ไว้ทั้งที่แล้ว
หมุนหมุนหมุน
หมุนขาหมุนขา
เอาขึ้นนะครับ เอฟ ซี ส่วนช่างพงก็เชื่อมเหล็กอยู่เนาะเชื่อมหางปลานะครับพี่ซีนี่เอาแผงขึ้นได้แล้วหนึ่งแผง โอ้แผงที่สองนี่ มันจะจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่าเนาะนี่แผงที่สองขึ้น เหลือแต่เดินสายไฟ
เจ้าไปแล้วมันไหล
ครับก็มาลุยอยู่
ไหลเด้มันใช่
นี่
สบายนะสบายกูเสียบกันนะ
นี่ครับก็มา
โดนไปโดนเสียบกันเลย
โอ้โอ้ต้องใช้ชวานจับนะครับพี่ซีส่วนช่างผมก็เชื่อมหางปลาได้สองสองแผงสองหางเนาะอ่านี่ครับเจาะแล้วทีนี้ เจาะเหล็กแล้ว เริ่มแล้วครับ จะได้มีร่มอยู่แล้วนะครับพี่ซีทีนี้โอ้ยวันนี้ก็ร้อนทั้งวันเมื่อวานนี้ก็ร้อนนะครับพี่ซีเนาะเมื่อวานนี้ยิ่งร้อนนี่ครับ ช่วงเที่ยงเนาะวันนี้ก็ช่วงเช้านี่ร้อนแต่เช้าจริงๆครับเหงื่อแตกแล้วนะครับเจาะเจาะเหล็กต้องเจาะเหล็กแล้วใช้น็อตยึดเนาะก็นี่แหละครับ เป็นช่างเนาะเกี่ยวกับพวกไฟแผงโซลาร์เซลล์เนาะต้องต่อยังไงก็เป็นผู้รับเหมาเนาะเขารู้หมด
ปิดฮ้อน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 
ช่างพงก็ออกมาก่อนแล้วนะครับพี่ซีมาถอยมาก่อน ให้ให้เขาวางแผงก่อน <laughs> ให้เขาวางแผงก่อนแล้วค่อยเชื่อมเนาะเชื่อมหางปลาครับพี่ซีก็จะได้มีร่มอยู่เนาะเพราะว่ามันแดดร้อนจริงๆนะครับ ช่วงนี้เนาะอืมเจาะแล้วก็ใช้สกรูเนาะใช้สกรูยึดเจาะได้ใช้สกรูยึดเลยนะครับพี่ซีจืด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 เรียบร้อย
เอาโคโลที่ที่โคโล ใกล้ๆพี่ปล่อยได้จังนี้
ก็ทำเป็น ที่ ตั้งวางแผงนะครับใช้ใช้น้ำ เอาน้ำตรงนี้แล้วก็ไปสีขึ้นไปใช้เนาะหมู่บ้าน ห้วยเหล่า หนองคองเนาะ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้น้ำประปาภูเขานะครับพี่ซีแถวนี้เขาใช้น้ำ คลองเนาะน้ำประปา
เราหัวเบาๆขึ้นไปอีก
แต่ก่อนนี่
บางส่วนเออ
สงสัยจะได้ใช้น้ำอยู่เดี๋ยวภูเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แถวนี้เนาะ ขอขอใช้ น้ำประปาแล้ว ยิง ใช้สวรรค์เจาะ แผงที่สามกำลังขึ้นนะครับพี่ซีกำลังจะเอาขึ้นเนาะ ช่วยกันนะครับ
ถูกบ่ โอ้ตั้งเลย
ก็ แผงที่สาม
ถึงแล้วพ่อ คือบ่
แผงที่สาม ขึ้นแล้ว มันก็ ดูแล้วดูง่ายๆนะครับวิธีติดตั้ง ถ้าทำฐานเสร็จเนาะ ทีนี้ก็เหลือแต่ ใช้ ไฟเนาะเชื่อม ต่อกัน โอ้ ทีนี้ยึด ใช้สกรูยึดนะครับพี่ซี ใช้สวรรค์ เจาะก่อนแล้วก็ ใช้สกรู
รถน้ำลงนี่ ร่อง
ตู้ก็มีครับพี่ซีตู้
บ่แล้วบ่
ไฟเนาะ มีใช้น้ำนี้น้ำนี้ ใช้ระบบ ไม่ไหลก็ตัดไหลก็ตัดนะครับพี่ซี แผงแบบนี้ <coughs> มันจะได้ง่ายเนาะว่า ถ้าน้ำไม่ขึ้นก็ตัดนะครับพี่ซี น้ำขึ้นก็ตัด โอ้เจาะสายสวรรค์เจาะเหล็กหนาอย่างนี้ นานเนาะ บรรยากาศนะครับพี่ซี อยู่แถวนี้ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนา ภูเขานะครับพี่ซีภูเขาล้อมรอบ อยู่ไม่ไกลเนาะ มาบ้านผังแดงนะครับพี่ซีมาสกลเอาคนภูทรด้วยเนาะ อืม ไกลได้ครับพี่ซี เอา ต้อง มานั่งถ่ายคลิปเนี่ยต้องอยู่ตรงร่มไม้นะครับพี่ซี ขณะนี้ยังแดดร้อนเนาะก็ หลบก่อนนะครับพี่ซีตอนนี้หลบแดดก่อน รอให้เขา เอาแผงเสร็จใส่ วางแผงเสร็จแล้วก็ค่อยไปเชื่อมหางปลาต่อ จะได้มีร่มอยู่ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ